อืมตัวใหญ่แบบนี้
โอ้ยโอ้ย โอ้
ตัวใหญ่แบบนี้ไอ้น้อง
โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่
นี่ใคร
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดี อ่าท่านผู้ชมทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดี พี่น้องทุกคนวันนี้เฮาสิ มาหากินนั่นเองยามค่ำถอดเกลือบกัน
มาซิดเบ็ด
มาซีดเบ็ดพี่น้อง
อืม
ได้อาวุธโคลาน วันนี้เฮาสิมาซีดเบ็ดแบบไอ้ย้อนความหลังหน่อยเนาะแบบคือสมัยเก่าเด็กน้อยพี่น้อง เด็กน้อยเลย อันนี้จะเป็นเบ็ดไม้ไผ่
ถึงเลย
แข่งกันได้หมดนี่
กัน
บ่แม่นซีดธรรมดาเด้ ถ้าเบิ่งท่านผู้ชมมื้อนี้ บ่แม่นซีดธรรมดาเด้มื้อนี้มื้อนี้ซีด
เออ
คือหมายเฮา สิบตัว ผู้ใดได้สิบตัวก่อน ชนะพี่น้อง
ผู้ใดแพ้เสียเบียร์ตากล้องลังหนึ่ง
อะไรนะ
เสียเบียร์เสียเบียร์ตากล้อง
ผู้ใดแพ้เสียเบียร์ให้ตากล้องลังหนึ่ง
ผู้ใดแพ้เสียเบียร์ให้ตากล้องล่างหนึ่ง้
เอ ยว่าเงาหั่นน่ะ
เอา
ตากล้องนี่
ก็
หากินอย่างเดียวแบบนี้
เอาพ่อแม่พี่น้องมานี่อ้าวท่านผู้ชมพร้อมหรือยังไอ้นี้
เอาหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วไอ้นิ้งเดี๋ยวมานี่นี่นี่
นี่นี่อาวุธ
ลืมบอกท่านผู้เออลืมบอกไอ้ท่านผู้ชมว่า มื้อนี้เหยื่อเฮาคือ ขนมปัง ขนมปัง เพราะว่าป่าอยู่บ่อนี่ กะหลายเติบอยู่ถ้าพร้อมแล้วลุยมา
ปลาโซ่กินขนมปังเอาแล้ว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 ดึงมา มาแล้วพี่น้องตัวแรก โอ้ย ตัวแรกมาแล้วพี่น้องตัวแรกมาแล้ว แม่ไข่อ่างลาง ดึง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 
คือมีจัดเลยล่ะ
โอ้ย
โอ้ เอา มาแล้วเอาไม่ยอมแพ้กันแล้วครับไม่ยอมแพ้กันครับท่านผู้ชมไม่ยอมแพ้กันแล้วครับ
โอ้ยปากมือ
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วว่าจะเป็นตัวน้อยตัวใหญ่คือเป็นปลาเหมือนครับ
ปลา เอาปลา เอาปลา
ตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับทุกท่าน ไป
เบ็ดปักมือเลยเมื่อกี้อ้าวหลุด
เอา
โอ้ย
ตายแล้ว เอา หนึ่งต่อหนึ่งครับหนึ่งต่อหนึ่งก่อน
สิหากินพอสนี่บ่เอา หากินพอสนี่สิเรียนสูงอย่าง
ตัวนี้
ตัวใหญ่
เอา สองหนึ่งแล้วครับสองหนึ่งแล้วสองหนึ่งแล้วสองหนึ่งแล้วทุกท่านสองหนึ่งแล้วครับ สองหนึ่งแล้วสองหนึ่งแล้ว
ปังกับรุดดีเอ้ยมาแล้ว ตัว ดึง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  ท้องเบ่งอ่างลางเลย
สองเท่าสองเท่าสองเท่า
โอ้ยท้องเบ่งอ่างลาง
เอาสามสอง สามสองแล้วครับ
เออ
สองแล้ว โอ้ตอนนี้สามสองแล้วครับตอนนี้คะแนนสูสีครับ คะแนน สามสองแล้วพี่น้องสามสองแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วเอ้ย ตัวใหญ่แล้ว
เอา สามเท่าครับตอนนี้สามเท่า
ดึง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 
คือตอนนี้สามแต้มซ้ำกันครับท่านผู้ชมตอนนี้สามแต้มแล้วครับไปลุง
ดึง ดึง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 ไว้แล้ว
โดนล่ะ ตายแล้ว
ดึงอีกแล้วพี่น้องดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วดึงอีกแล้ว ปี๊ดเอาหลุด
สามแต้มเท่ากันแล้ว
ตัวใหญ่
ตัวที่สี่เอาใส่
ตัวใหญ่มาเว้ย
สี่ครับตัวที่สี่นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ร้อนจ้อย
ตัวที่สี่นะครับตอนนี้ผมนำแล้วสี่ต่อสามครับตอนนี้สี่ต่อสามครับไปลุยต่อ
ตัวใหญ่พวกนี้ละโคตรบลากบลากไงน่ะ
ห้าสาม ห้าสามแล้วห้าสามเดี๋ยว ห้าสาม ใช่ห้าต่อสามเลย
อืมตัวใหญ่แบบนี้ ตัวใหญ่แบบนี้เห็นไหม
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ไข่ ไข่เต็มท้องอิงลิง
ปลาตัวนี้เอาเอาเอาเฮ้ยปลานินปลานินได้
ปลานินเนาะ
ได้ปลานินด้วยวันนี้โอ้วันนี้หมานพี่น้องหกต่อสี่ครับตอนนี้โอ้โหผมมาเกินครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ทุกท่าน
โอ้ปากมือบาง แม่
หกต่อสี่ตั้งแต่ตกปลามาเนี่ยพี่น้องหักผมหักกระถือปลานินใกล้หนิง
นี่มันท่านใหญ่ มาแล้ว เฮ้ย มาแล้วแล้ว ดึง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  ภายใน
หาแล้วดิ
มาแล้ว
หาเท่าหกอยู่แล้วโอ้สูสีเลย
สูสี
อือเอาเอา เจ็ดต่อ เจ็ดต่อเจ็ดต่อห้าเจ็ดต่อห้าทุกท่านเจ็ดต่อห้า เจ็ดต่อห้าเอาเหลืออีกสามแต้มตอนแล้ว
โอ้ยขนมปังกับเป้ยอะ
แปดนะครับแปดแล้ว อ่ะท่านแปดแล้วแปดแล้ว ตัวที่แปดครับ ตอนนี้ก็ แซงไปหนิงไปแล้ว สูสีกันเจ็ดต่อแปดสูสีมากๆเลย ตอนนี้เพ่หนิงเพิ่นเริ่มแบบ ตีตีตีตื้นขึ้นมาแล้วอีกแต้มเดียว
ขึ้นที่ละสองเลยบาทเนี่ย
เอา แปดเท่าแล้ว แปดเท่าแล้วแปด แปดเท่า ตอนนี้สูสีกันแล้วทุกท่าน แต้มเท่ากันเลย
โอ้โห เยอะมาก ดึงแล้วดึงแล้ว
ไปหนิงแซงแล้วไปหนิงแซงแล้วเก้าเก้าแปด เอาปล่อยก็มากินเลย อืมเอา เก้าต่อเก้าไปหนิง เอา สิบ โอ้ตายทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน
แม่ไข่เองหนึ่ง
แพ้
โอ้แม่ไข่
แพ้
แม่ไข่
วันนี้ ทุกท่านวันนี้ แพ้พ่อหนิงแต้มเดียว
ตามมาติดติด
ทีแรกอ่ะทีแรกอ่ะผมผมนำพ่อหนิงสองหรือสามคะแนนเนาะสองสามแต้มละ บดีพ่อหนิงเอาคืน <laughs> อ้าวโอเคคลิปนี้พี่น้องนะครับจบไปด้วยดี พ่อหนิงเป็นคนชนะวันนี้ตากล้องบอกว่าตาแพ้เสียเบียร์ตากล้อง
นี่ เสียเบียร์ตากล้อง
เอาโอเคนี่พี่น้อง เต็มคู่ถังเขาเลยปลา ไปเมนูวันนี้ จี่ปลาจัดไปครับ